สวัสดีครับพี่น้องชาวบ้านทุกท่านสำหรับวันนี้ครับเป็นวันที่ สิบแปด เดือนกันยายนครับสองห้าหกห้า สำหรับวันนี้ผมก็เอาวาล์วจุฬาครับขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับมาลองครับ เป็นวาล์วการล้านครับ เดี๋ยววางใจแรกครับพี่น้อง เอาละบ่โอ้ ขึ้นแล้วครับพี่น้อง อ่อนขนาดเลยครับ ลมมาเสมอครับพี่น้อง
ปล่อยได้ลองย้อนเสือกขึ้นไป
ลมบนบ่มีครับ แต่เป็นเบาการล้านครับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับ
ไป
การอุทาน
ว่าไปยัง เอาว่าบ่ นั่ง นั่งหันละ หายเมื่อยแล้ว
แห้งกับแห้งพี่น้อง ลมมาเสมอครับ
เสิร์นโพด
นี่แหละเจอนี่แหละ
พอลองย้อนย้อนเสือกขึ้นดูดิ ย้อนไปรถ
เราแทนครั้งแรกครับการลาดครับ
เชือก
เลยครับพี่น้อง สำหรับเบาตัวนี้บอกว่าเฮ็ดไว้ตอนแรกครับ ช่วงลมหนาวนะครับ เป็นไม้การล่างครับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร ท่านจะดูร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับไปเป็นติก เหลือพลาดแล้วครับ โอ้ แห้งๆ แต่ว่าร่มมาเป็นช่วงๆครับลมอยู่ไกลทะเลครับ นี่ก็เป็นวันที่สิบแปดเดือนกันยายนครับ สองขาขา
ปล่อยเสือกกันเลยนะ
ลมบนบ่ค่อยมีครับ เดี๋ยวค่อยใส่กัน
ปล่อยเลย ปล่อยซ้ำตัวนี้หน่อยนะ มันเวลามันเสิร์นลงอ่ะมัน
แล้วก็เชือกนึงครับ แห้งกระดาษครับ เชือกที่แดงก็ใส่แดงก็เชือกสายพานนะครับขนาดสองมิลลิเมตรครับ
ใส่เอาลง
เดี๋ยวให้มันติดลมหน่อยกัน
พ่อเรียกเราฮัม พ่อเอิ้น พ่อเอิ้นแล้ว เออ
แต่ละปลาตัวนี้ว่าได้ปัดได้แล้วครับ
ก้อนหินมันเยอะ เนี่ย มันแล้วมันระวังมันลื่นเวลาวิ่งอ่ะ
ผมมาเป็นจุดสองครับพี่น้อง วะ
ฮะ
เชือกมันยาว
จะทางผิด หลัก
ทำไมไม่ปล่อยไปเลยอ่ะ
ผมมาเสมอครับพี่น้อง ไว้เกียกไปว่าได้ครับ ลงมาเสมอ เดี๋ยวลองเบิ่งนะ ไว้กันไปกัน ผมมีร่มครับร่มฝั่งบนเมื่อกี้ ร่มมันอยู่ต่ำครับพี่น้อง
เหมือน Siren Head เลย
ได้เงื่อนแล้วครับตอนนี้
เสียงเหมือน Siren Head เลย
เอาติดร่มแล้วครับ
เซิร์นหมดวะ
นี่แหละเตือนไปแล้วดีแล้ว
เอาหัวกันอีกหน่อยหนึ่งพอดีนี่
เดี๋ยว จะโหด
ไอ้ก็ย้อนปล่อยไปด้วยปล่อยเชือกไป
การลั่นเป็นสิ่งการลั่นมันไม่มันจะสิงตัวดี นี่ครับ
เนี่ยยามมัน
ไอ้สร้างครับเอาไปตามลบนะครับ
มันหนักไหมอ่ะ
นะ หนักครับ ลั่นแล้วครับพี่น้องตอนนี้
ไป เอาลงแล้วนะ นะครับเมียมาคำแล้ววะ
กลับไป
ฮะ
กลับไงวะ
ครับเอาลงเลย
ครับ จะพก นะ จับดู
ว้าย
ยังวะ
ชอบไหมหนู บอกพ่อซื้อให้ไหม
ใช่ครับพ่อด้วยครับ
มันหนัก
เอาไหม
เอา
ไปไปบอกพ่อไป
กิน
พ่อเรียกแล้วนะ เดี๋ยวพี่เอาเหล้าลงแล้วไปกลับ
เป็นรับไปยังพวก
ฮะ
รับยังพวก
เนี่ยจะไปเดี๋ยวเอาปลาลง ไปยังแลนไหน
สวยงามมากเลย
โอ้รู้รันเราวะเนี่ย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ถือลงมันดักลงดักลงอ่ะ
เรื่องที่ละการลาด ลั่นพุ่งเลยครับ สถานที่ร้องกับสาราไปให้ก้มในฉบังนะครับ ลงมาพอเสมอครับ
บอกมันเสิร์ชมันทายคนนิ่ง
นี่ละให้มันทายเกินสิละ
เอาลงลง สาวเลย
เดี๋ยวเจียวโลแล้วครับไปดิ เดี๋ยวถือว่าพลาดเอาด้วย ผมว่าจะไปธุระครับไปเขางานครับผม ยังไม่ไกลครับ
มันเสิร์ชโพด